การกระทำที่เป็นความผิดตามกฎหมายเลือกตั้ง กรณีศึกษาผู้สมัครก่อสนับสนุนหรือรู้เห็นเป็นใจให้สัญญาว่าจะให้เงินเพื่อจูงใจให้ลงคะแนนให้ผู้สมัคร
ฝากช่วยลงคะแนนให้พี่บีด้วยนะ ถ่ายบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนมาด้วย เดี๋ยวให้5,000โอเคได้เลย ลบข้อความที่คุยกันให้หมดนะ รับเงิน 5,000 บาทจากพี่บีมาแล้ว และพรุ่งนี้เดี๋ยวจะส่งภาพบัตรเลือกตั้งที่กาหมายเลข0ให้ดูเป็นตัวอย่าง ดูแล้วก็ลบข้อความที่คุยกันออกให้หมดด้วยล่ะ แล้วต้องถ่ายบัตรเลือกตั้งอีกไหม ถ่ายสิ ไม่งั้นเขาไม่เชื่อนะเหน็บมือถือไว้ที่เอวนะ ใส่กางเกงคับๆ เสื้อตัวใหญ่ๆล่ะ จะได้เอามือถือเข้าไปได้ เสร็จแล้วก็มารับเงิน
กรณีนี้ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่นโดยการสัญญาว่าจะให้หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้ กรณีนี้มีคำวินิจฉัยว่าถึงแม้เอจะชื่นชอบผู้สมัครเพราะเป็นผู้มีความรู้ความสามารถและเป็นคนรุ่นใหม่แต่ลำพังความชอบไม่น่าจะมีมูลเหตุให้เอยอมเสี่ยงต่อการถูกดำเนินคดีอาญาในฐานะผู้ใช้ให้ซีกระทำความผิดฐานถ่ายบัตรเลือกตั้งเพื่อให้เห็นเครื่องหมายลงคะแนนในคูหาเลือกตั้ง และในฐานะเป็นผู้สัญญาว่าจะให้เงินแก่ซีเพื่อจูงใจให้ลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครและยังต้องเสียสละเงินส่วนตัวถึง 5,000 บาทเพื่อจูงใจให้ซีลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครโดยที่ตนไม่ได้รับประโยชน์ใดๆเชื่อจากคำเบิกความของซีว่าเงิน 5,000 บาทที่ A เตรียมไว้ให้เป็นเงินของผู้สมัครและได้กันซีไว้เป็นพยานโดยไม่ดำเนินคดีตามพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 มาตรา 138 จึงรับฟังข้อเท็จจริงได้ว่าผู้สมัครก่อสนับสนุนหรือรู้เห็นเป็นใจให้ A สัญญาว่าจะให้เงิน 5,000 บาทแก่ C เพื่อจูงใจให้ลงคะแนนให้ผู้สมัครศาลมีคำพิพากษา 1. ให้มีการเลือกตั้งใหม่ 2. สั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของ A และผู้สมัครคนละ 10 ปี 3. ผู้สมัครรับผิดในค่าใช้จ่ายสำหรับการเลือกตั้งครั้งที่เป็นเหตุให้ศาลมีคำสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ อ้างอิงจากเรื่องจริงรู้แล้วโปรดเลี่ยงการกระทำที่เสี่ยงผิดกฎหมายเลือกตั้งด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง